ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมกองทัพนะ ตอนนี้ก็ มีข่าวอัปเดตของ Cookie Run นะ กำลังจะเริ่มซีซั่นใหม่แล้วนะ ผจญภัยโลกแคนดี้เมืองเวทมนต์นะ ตอนนี้มี การให้ให้ลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนอัปเดตนะ ได้รับคุกกี้ชูครีมแล้วก็คิตตันหนึ่งร้อยอันนะ พูดดังไม่ได้นะ ต้องขออภัยนะเนี่ยตรงนี้จะไม่ให้กดลงทะเบียนล่วงหน้า นะ นี่คือนะแพทอัปเดตนะ ที่จะมาในเร็วๆนี้นะฮะ <coughs> ถ้ากดลงทะเบียนนะ จะให้ เนี่ย มันจะให้ ใส่อีเมลนะ ที่ล็อกอินไว้กับไลน์อย่างนี้นะ อีเมลใครอีเมลมันนะ แล้วแต่ตามสบาย เนี่ย ลงทะเบียนเสร็จมันจะขึ้นลงทะเบียนแล้ว แล้วก็รอวันอัปเดตนะแล้วก็ได้ของเรา ได้ของไปตามนี้นะ โอเคนะ ผมมาแจ้ง ข่าวอัปเดตเนี้ยก็จะมีคุกกี้รสซากุระด้วยนะ นี่นะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ